ชุดประจำชาติ Miss Grand Thailand 2022 สำหรับการประกวด Miss Grand International ชุดหนุมานไทยบ็อกซิ่ง ชุดหนุมานไทยบ็อกซิ่ง เป็นชุดที่ถ่ายทอดศาสตร์และศิลป์ในการต่อสู้ที่มีมนต์ขลัง และเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์กับท่วงท่าลีลาอันสง่างาม แต่แฝงความดุดันและทรงพลัง ชุดได้ถ่ายทอดถึงนาฏมวยไทย โดยมีโขนเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ การบูรณาการ การผสมผสานของศาสตร์และศิลป์ของวัฒนธรรมไทย พร้อมทั้งหยิบยกหนุมานตัวละครที่มีความเกี่ยวโยงกับท่ามวยลพบุรี มาเป็นกลยุทธ์ในการนำเสนอชุดประจำชาติอย่างสร้างสรรค์ต่อสายตาชาวโลก ชุดออกแบบและตัดเย็บโดยอาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์
Wash all your cares away. More than you ever knew how to be free. A world of
เอาละครับ และนี่เลยครับคือชุดประจำชาติของอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand กับชุดหนุมานไทยบ็อกซิ่ง
Relive the stories of ancient glory.
เอาละครับ สุดยอดจริง ๆ ครับอิงฟ้ากับชุดประจำชาติชุดนี้นะครับ สวัสดีครับ สุดยอดจริง ๆ สัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงครับอิงฟ้าทำไมเราถึงได้เลือกชุดนี้เป็นชุดประจำชาติของเราบนเวที Miss Grand International ครับ
ก็ชุดนี้จริงๆชอบมากค่ะชอบตั้งแต่ในรอบประกวดแล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือมีความเป็นไทยมากๆหนุมานนี่ก็คือเป็นประวัติศาสตร์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะสื่อให้คนไทยคนต่างชาติได้เห็นว่าความเป็นไทยความสวยงาม แล้วก็ในความสวยงามนั้นมันแฝงความ strong ความแข็งแรงอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ <laughs> จะมีความเป็นแบบจิปโปะนิดนึง <laughs> แล้วชุดนี้มันก็จะมีความน่ารักซุกซนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็อยากจะเอาชุดนี้แหละค่ะ เป็นชุดประจำชาติใช่ค่ะ
ครับผมและนี่แหละครับคือชุดประจำชาติของอิงฟ้าวราหะนะครับหนุมานไทยบ็อกซิ่งเรียกได้ว่าทั้งสวยสง่างามนะครับ แล้วก็ตรงกับบุคลิกของอิงฟ้าด้วยนะครับ เอาละครับ และในตอนนี้ครับขอเชิญน้องๆทั้ง 3 คนนะครับ ทางด้านหน้าเลยขอเชิญมาริมานะครับทีน่าและไฮ